เป็นดาวติ๊กตอกนะลงเลยเปิดมาแปเพลงมันเต้นได้ทุกเพลงเลยฮ้ยอย่างั้นแหละไม่เชื่อหลอกตัวแก่นี่จะเต้นอะไรเก่งขนาดนั้นโดนจินมาเพลงไว้เต้นแบบนั้นเลยนะอ้ยเจ้วคุณเพลง ไม่เชื่อว่าน้องฮาเต้นได้คนเดียวหรอกมาน่าจะไม่แพ้กันอ่าแอ๊บฮาอยู่กลางแล้วสองคนอยู่ขนาดซ้ายขวาแล้วเต้นตามดูซิว่ามันจะได้ไหมเต้นแบบงานวัดหรอแม่งานวัดเต้นไม่ได้เอาเป็นว่าเป็นเอาเพลงในติ๊กตอกอ่ะสามคนจะต้องเต้นได้อ่เพราะต้องเป็นมาคบาลงลงติ๊กตอกลงด้วยกันอยู่แล้วอ่าแล้วแต่สไตล์เอาเป็นในติ๊กตอเลยอ่าเพลงติ๊กตออ่ะ วัดน่ะเฮ้ยไปดูงานวัดหน่อยวันหลังวันหลังเราสามคนเล่นกันบ้างไหมติ๊กต็อกไม่ทันแล้วไม่ถ่ายเลยดูรอก่อนอะไรถอยจังหวะงานวัดหน่อยด้วยอยากดูอยากดูงานวัดคุณตั๊กอยากดูจานมันมาหนเทีเพื่อ มันท่าแบบตลกแล้วงานวัดมันต้องแบบเดี๋ยวนะอะไรอันนี้งานวัดรุ่นนึกแล้วย้อนยุคไปเลยรุ่นเดฟเต้นเดฟไม่เดี๋ยวนี้มันไม่เต้นกันแล้วเดฟมันเต้นอีกแบบแล้วเดฟมันต้องอย่างนี้ลางหัล้างหัวล้าัโลภลแพ้ได้แพ้ได้แพ้ทกได้า้ เอาเลยเอาเพลงมาเพงนมคเพ่งกับหนูด้วยอง่เนกันะมากขาแต่หนูว่าเต้นอย่างนี้ไม่น่ากลับบ้านได้นะเดี๋ยวเดแมทแมทบุบเลย อ้วข้อต uh, ่อไปในสามคนนี้ใครเป็นสายมูมากที่สุด1นึ่งองสยัก็หมายสีแดงมาแล้วอ่ะนอกจากสีแดงแล้วมีเรื่องมูอะไรอีกบ้างะคะมาล่าฟังลาวก็คือไม่ใช่ว่าสองคนนี้ไม่มูนะ แต่มูมากที่สุดคือคนนู้นแต่สองคนเขาก็มีเรื่องมูเหมือนกันเดี๋ยวค่อยมาถามทีละคนก็หนูก็มีแบบว่าไปสักน้ํามันบ้างกรุบกรุบกีบจริงก็มาสักน้ํามันเลยเหรอใช่ค่ะแล้วเรามั่นใจได้ไงว่าอาจารย์คนนั้นของแท้อย่างเงี้ยก็ไม่ได้สักน้ามันแบบว่าศสตร์อะไรอย่างเงี้ยเราสักน้ํามันเป็นพุทธคุณค่ะใช่ให้แบบมีโชคดีกับตัวเองอ่าฮะแล้วสักเสร็จมานี่ กลับมาเป็นไงบ้างหลังจากสักเสร็จแล้วปังบุรีเย่ค่ะปังบุรีเย่ค่ะเป็นไงปังบุรีเย่เพราะว่ามันจะดีมันก็ต้องดีค่ะเอออ่าแล้วนอกจากสักน้วมาแล้วมีมีอะไรไหมลูกแบบไปไหว้ที่ไหนที่ไหนอะไรเงี้ยลูกจ๋าก็ไหว้ทุกทุกอย่างที่คนคนบอกให้ไปไหว้ที่ไหนทั้งนั้นที่คนนิยมหนูอยากไปเบิร์นการมากพี่ตั้งยังไม่ได้ไปเลยใช่ไหมใช่ค่ะแต่หนูว่าฝันถึงงูบ่อยมากเฮ้ยทั้งนั้นอะเราอาจจะมีแบบว่าเครื่องจิตตรงกับท่านก็ได้นะ